ทุกคน เหยื่อลุงพันธุ์ ของคุณใหม่ครับไซโบ้มาเลย สวัสดีครับทุกคนผมเอฟิชชิ่งนะครับวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาตกปลาที่ หมายมหาชนแห่งหนึ่งที่ลาดหลุมแก้วก็คือคลองขุดใหม่นั่นเองครับตรงหน้าปั๊มม่วงครับนี่ครับผมมาถึงหมายแล้ว นี่หน้าปั๊มเลย โอเคเดี๋ยวน่าจะลงตรงนี้ครับเดี๋ยวลงไปดูหมายกัน โอเคทุกคน ดู น้ำค่อนข้างแรงนะครับ น่าจะตกยากพอตัวเลยโอเค จุดหมายมหาชนหน้าปั๊มม่วงเลย มาวันนี้ว่าง ก็เลย ตกคลองซะหน่อย เดี๋ยว เห็นผมลงแต่บ่อไม่ค่อยลงคลองวันนี้จะมาลงคลองให้ทุกคนดูครับกับเหยื่อลุงพันธุ์ครับ โอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตกปลากันดีกว่า มาทุกคน ลงเบ็ดไป ไม้แรก มาก่อนเลยทักทายปลารับแขก อะไรวะกำมัง เก็บไปก่อนเป็นแต้มไปก่อนนะครับทุกคน แต้มแรกประเดิมด้วยกำมัง ถ้าเกิดใครสนใจเหยื่อลุงพันธุ์ก็มีนะครับ เลยปั๊มม่วงไปหน่อยก็คือบ่อยิ้มแย้ม ก็ไปซื้อได้เลยผมเอามาลงไว้ สำหรับโซนนี้แล้วก็ร้านนาเดชาอีกร้านหนึ่งนะครับ มาทุกคนลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำค่อนข้างแรงนะครับ ผม ยังคิดไม่ออกเลยว่า ปลานิลมันจะเอาไหมน้ำแรงมากทุกคน ต้องใส่ตะกั่วเม็ดใหญ่อะ แต่ก็ แต้มแรกเป็นกระมังมาตวงแหละ โอเคทุกคน ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าได้ยินเสียงเพลงแวบๆเอาเป็นว่าไปลุ้นกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ จะตามหาปลานิลเจอหรือเปล่า บอกเลยน้ำแรงจัดทุกคนป่ะ มาแล้วทุกคน วันนี้ โอ้โหโบมาเลย ทุกคน เหยื่อลุงพัน ของคุณใหม่ครับใส่โบมาเลย เอาปลา โอ้ นึกว่าไม่ใช่ปลาทุกคน มา วนตรึบ มาอีกหนึ่งเหยื่อลุงพัน ปลามันกินแต่วิ่งตามน้ำ
น่าจะใช่แล้วครับ
ใช่เหรอ
ไม่สายขาวมั้ง สายขาวต้องกดหนักกว่านี้
ลองไหนดีนะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อย
หวานด้วยนะ
โอ้โห
<laughs> จะถึงอยู่แล้ว
ได้ครับ
มันโตน้ำมาไกลนะ
ใช่ใช่แล้วอย่างว่าเบ็ดมันเบอร์เล็กด้วยมัน
ใช่ครับ
เนื้อในมันจิกง่าย เพราะมันสับมันไม่ได้ทะลุหนังปากบนมันติดเนื้อใน เนี่ยตอนนี้กินอยู่ประมาณนี้แหละครับ
อืม
แต่ถ้าสายขาวอ่ะที่ผมนั่งดูมันจะยิกๆกว่านี้มันจะซอยถี่กว่านี้
ใช่
การจะตกเยอะกว่านี้ใช่ครับ
ดันเด้งเด้ง มาอีกหนึ่งครับปลานิลทุกคน พันยุ่งเหยิง ใส่ฝ่ามือกำลังสวยครับทุกคน เหยื่อลุงพัน นะ กินไม่รู้เรื่องเลย สายขาว ปลาอะไรครับทุกคน ปลานิล นิลจิ๋ว มาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งตัวครับทุกคน นิลจิ๋ว อยู่ โอ้ยตะเพียน เพียนน้อยของทุกคน มาอีกหนึ่ง โอเคทุกคน มันมีช็อตที่ผมวัดปลาไปประมาณ 2-3 ตัวแล้วผมไม่ได้กดถ่าย เดี๋ยว ไปลุ้นทีเดียวเลยตอนส่งงานนะครับว่า เป็นปลานิลด้วยแล้วก็ประมาณ 2-3 ตัว ไซส์ประมาณไหนเดี๋ยวไปลุ้นกันตอนท้ายคลิปนะครับทุกคน ไป
นั้นตรงนี้เลยไอ้เขตอภัยทานอ่ะ หน้าวัดอ่ะ น้ำมันไหลอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ไหลเอียงไปอย่างเงี้ย ป้ายเขตอภัยทานอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงหน้าเออ่ะ ตกไปตรงนี้แหละ
<laughs>
ก็มาเลยเขตอภัยทานแล้วอ่ะแล้วสุดท้ายน้ำมันก็ไหลอ่ะ เหยี่ยวลำอันนึงเหยี่ยวหัวพุ่งอันนึง
อยู่ ริมบ่อ <laughs> มาทุกคนริม มาอีกหนึ่งครับเหยื่อลุงพันธุ์ อันนี้ คลองนี้ป่าอ้วนมากเลย โอเคครับทุกคน วันนี้ส่งงานกับ คลองขุดใหม่ตรง หน้าปั๊มสีม่วงๆนี่ครับ หมายมหาชนเลย วันนี้น้ำแรงไปหน่อยเดี๋ยวมาดูงานดูแล้วก็ มาดูงานด้วยว่า มันมีช่วงจังหวะที่ผมไม่มีฟุตลืมกดเปิดกล้อง แล้วก็ มาดูกันว่า วันนี้ลงเบ็ดตั้งแต่ 9:30 ถึงบ่าย 3เก็บ เดี๋ยวไปธุระต่อครับทุกคนมาไปดูงานกันกับเหยื่อลุงพันธุ์ ถ้าเกิดใครสนใจเหยื่อก็มีใกล้ๆนะครับ เลยปั๊มม่วงไปนิดหนึ่งก็คือบ่อยิ้มแย้มครับผมเอาเหยื่อไปลงไว้ก็ไปซื้อได้เลยถ้าเกิดมีนานามาตกที่นี่ มาดูงานกันก่อนดีกว่า ทุกคน ว่า วันนี้ ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็พอได้ตัวครับ ปลาไซส์ดี โอเค ครับ นี่ครับปลานิล โบก็มีก็ไซส์ขวามือ ไซส์สวยอยู่ เป็นไง แล้วก็มีสายขาวกระโดดกระเด้ง โอเค คน คลองขุดใหม่ หรือว่าคลองเก๊กคลองขุดใหม่อะไรไม่รู้ครับตรงนี้ตรง ปั๊มม่วง เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นานะ ด้วยเลย ปลาไซส์ดีครับหน้าปลาตกก็คือเป็นอีกจุดที่แนะนำให้มาตก ทุกคนลาไปก่อน bye bye